สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับคุณครูแอนอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะคุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับการลบเลขแบบการกระจายนะคะเมื่อครั้งที่แล้วเราลบเลขแบบธรรมดาใช่ไหมคะแบบธรรมดาก็คือแบบที่ไม่ต้องมีการยืมค่ะส่วนแบบการกระจายก็หมายถึงการยืมนั่นเองค่ะจะมีวิธีการลบยังไงไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะโจทย์ข้อที่หนึ่งให้ว่า สี่ร้อยสามสิบสาม ลบกับ สองร้อยหกสิบเจ็ด ได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะนักเรียนแสดงวิธีทำเหมือนครูเลยนะคะ คราวนี้เราจะเริ่มลบจากหลักหน่วยกันก่อนนะคะหลักหน่วยก็คือสามลบเจ็ดใช่ไหมคะสามสามารถลบเจ็ดได้ไหมคะ ถูกต้องค่ะไม่สามารถลบได้นะคะเนื่องจากสามมีค่าน้อยกว่าเจ็ดใช่ไหมคะเราคิดง่ายๆเลยก็คือถ้าเรามีเงินสามบาทเราจะไปซื้อขนมราคาเจ็ดบาทได้ไหมคะ ไม่ได้แน่นอนใช่ไหมคะเนื่องจากแม่ค้าไม่ยอมขายให้เราแน่นอนนอกจากว่าจะให้มาฟรีค่ะ โอเคค่ะอ่าสามไม่สามารถลบเจ็ดได้ดังนั้นนะคะเราจึงต้องมีการยืมนั่นเองค่ะการยืมก็หมายถึงหลักหน่วยไม่พอก็ไปยืมที่หลักสิบค่ะหลักสิบมีอยู่สามนะคะเราขอยืมมาหนึ่งค่ะเราก็ใส่เลขหนึ่งไปเลยนะคะต่อไปเราก็ยกเลขสามที่มีอยู่เดิมขึ้นไปข้างบนค่ะหนึ่งกับสามอยู่ด้วยกันเป็นสิบสามนะคะ คราวนี้เมื่อสามถูกยืมไปหนึ่งก็เหลืออยู่เพียงสองนั่นเองค่ะคราวนี้สิบสามก็สามารถลบเจ็ดได้แล้วใช่ไหมคะเพราะว่ามีเพียงพอที่จะลบเขาแล้วใช่ไหมคะเราก็เอาสิบสามไปลบเจ็ดเลยค่ะวิธีการลบง่ายๆก็คือเอาเจ็ดไว้ในใจแล้วนับไปถึงสิบสามค่ะเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามได้เท่าไหร่คะได้หกนั่นเองค่ะใส่หกลงไปเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูที่หลักสิบค่ะเมื่อหลักสิบถูกหลักหน่วยยืมไปหนึ่งก็เหลือเพียงสองใช่ไหมคะสองสามารถลบหกได้ไหมคะ ลบไม่ได้ใช่ไหมคะเนื่องจากสองมีค่าน้อยกว่าหกนั่นเองค่ะเราจึงต้องมีการไปยืมหลักร้อยมาค่ะหลักร้อยยืมมาอีกหนึ่งค่ะบวกกับตัวเดิมที่มีอยู่สองใช่ไหมคะก็เป็นสิบสองนั่นเองค่ะคราวนี้สิบสองสามารถลบหกได้ไหมคะ ลบได้แล้วใช่ไหมคะทำการลบเลยค่ะเอาหกไว้ในใจนับไปให้ถึงสิบสองค่ะหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองมีกี่นิ้วคะหกนิ้วนั่นเองค่ะใส่ลงไปเลยค่ะคราวนี้สี่เมื่อถูกยืมไปหนึ่งก็เหลือเพียงสาม สามสามารถลบสองได้ไหมคะ ลบได้ใช่ไหมคะเนื่องจากสามมีค่ามากกว่าสอง สามลบสองได้เท่าไหร่คะ ได้หนึ่งนั่นเองค่ะคำตอบของข้อนี้ก็คือหนึ่งร้อยหกสิบหกค่ะ คราวนี้เรามาดูโจทย์ข้อสองกันเลยนะคะโจทย์ข้อสองถามว่า เก้าร้อยสามสิบสอง ลบกับ สี่ร้อยแปดสิบเก้า ได้เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะให้นักเรียนทำการแสดงวิธีทำเหมือนเดิมเลยค่ะ อ่าพอเราแสดงวิธีทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาลบกันที่หลักหน่วยกันก่อนนะคะหลักหน่วยก็คือสองลบเก้าค่ะสองสามารถลบเก้าได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ เนื่องจากสองมีค่าน้อยกว่าเก้า เราต้องทำให้สองมีค่ามากกว่าเก้าด้วยการไปยืมหลักสิบนั่นเองค่ะ ยืมหลักสิบมาหนึ่งใส่เลขหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ ส่วนสองที่มีอยู่เดิมยกขึ้นไปเลยค่ะ หนึ่งกับสองอยู่ด้วยกันกลายเป็นสิบสองค่ะ คราวนี้สามเมื่อถูกยืมไปหนึ่งก็เหลืออยู่เพียงสองนั่นเองค่ะ เราสามารถลบกันได้แล้วใช่ไหมคะ อ่ะ คราวนี้เอาสิบสองไปลบเก้าค่ะ เอาเก้าไว้ในใจนับไปถึงสิบสองนะคะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้เท่าไหร่คะ ได้สามค่ะ ใส่สามลงไปเลยค่ะ คราวนี้มาดูหลักสิบกันนะคะ หลักสิบเหลืออยู่เพียงสองเพราะถูกยืมไปหนึ่งใช่ไหมคะ สองสามารถลบแปดได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ สองจึงไปยืมหลักร้อยมาอีกหนึ่งค่ะ จากของตัวเดิมที่มีสอง เอาหนึ่งมาใส่ก็เป็นสิบสองนั่นเองค่ะ เก้า เมื่อถูกยืมไปหนึ่งก็เหลือแปดค่ะ คราวนี้สิบสองสามารถลบแปดได้หรือยังคะ ได้แล้วนะคะ เพราะว่ามีเพียงพอแล้วนะคะ เอาแปดไว้ในใจแล้วนับไปให้ถึงสิบสองค่ะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง มีเท่าไหร่คะ มีสี่นิ้วนั่นเองนะคะ ใส่สี่ได้เลยค่ะ ต่อไป แปดลบสี่ได้ไหมคะ แปดลบสี่ในหลักร้อยสามารถลบได้ใช่ไหมคะ เนื่องจากแปดมีค่ามากกว่าสี่ค่ะ แปดลบสี่เหลือสี่นั่นเองค่ะ ใส่สี่ลงไปเลย คำตอบของข้อนี้จึงคือ สี่ร้อยสี่สิบสาม ค่ะ ไปดูโจทย์ข้อที่สามกันเลยค่ะ เรามาดูโจทย์ข้อที่สามนะคะ คำถามข้อที่สามถามว่า หกร้อยยี่สิบเอ็ด ลบกับ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ได้เท่ากับเท่าไหร่ ทำการแสดงวิธีทำเหมือนเดิมค่ะ เริ่มลบจากหลักหน่วยกันก่อนนะคะ หนึ่ง สามารถลบสี่ได้ไหมคะ มีเงินหนึ่งบาทซื้อของสี่บาทไม่ได้แน่นอนค่ะ ทำการยืมเพื่อนค่ะ เพื่อนก็คือหลักสิบนั่นเองค่ะ มีอยู่หนึ่งยกไปขึ้นหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ ยืมเพื่อนมาอีกหนึ่ง หนึ่งกับหนึ่งอยู่ด้วยกันกลายเป็นสิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดนะคะ คราวนี้สองเมื่อถูกยืมไปหนึ่งก็เหลือเพียงหนึ่งนั่นเองค่ะ เอาสิบเอ็ดไปลบสี่ค่ะ นับเอาสี่ไว้ในใจแล้วนับไปถึงสิบเอ็ดค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ได้เท่าไหร่คะ ได้เจ็ดใส่เจ็ดลงไปเลยค่ะ คราวนี้หลักสิบนะคะ เมื่อถูกเพื่อนยืมไปหนึ่งก็เหลือเพียงหนึ่งใช่ไหมคะ หนึ่งลบเจ็ดได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ ต้องไปยืมหลักร้อยนะคะ ไปยืมหกเข้ามาเนาะ ยืมหกมาอีกหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ดนะคะ เมื่อหกถูกยืมไปหนึ่งก็เหลือห้าค่ะ สิบเอ็ด สามารถลบเจ็ดได้แล้วก็ทำการลบเลยค่ะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ได้สี่ใส่สี่ลงไปเลยค่ะ คราวนี้เมื่อหลักร้อยถูกเพื่อนยืมไปหนึ่งเหลือห้าก็เอาห้าไปลบสามได้เลยใช่ไหมคะ เนื่องจากห้ามีมากกว่าสามนะคะ ห้าลบสามเหลือสองค่ะ ใส่สองลงไปเลยนะคะ ดังนั้นข้อนี้จึงได้สองร้อยสี่สิบเอ็ดค่ะ โอ้ สองร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะ <laughs> ไปดูโจทย์ข้อที่สี่กันเลยค่ะ ดูโจทย์ข้อที่สี่กันเลยนะคะ โจทย์ข้อที่สี่บอกว่า ห้าร้อยสี่สิบหก ลบ สามร้อยหกสิบหก ได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ทำการแสดงวิธีทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เริ่มลบจากหลักหน่วยกันก่อนนะคะ หกลบหก ได้เท่าไหร่คะ มีเงินหกบาทซื้อขนมหกบาทก็เหลือศูนย์บาทนั่นเองค่ะใส่ศูนย์ลงไปเลยนะคะต่อไปสี่ลบหกได้เท่าไหร่คะ ลบได้ไหมคะลบไม่ได้ใช่ไหมคะเนื่องจากสี่มีค่าน้อยกว่าหกค่ะเมื่อมีเงินน้อยไม่เพียงพอที่จะลบเขาก็ต้องไปยืมหลักร้อยมาค่ะสี่ยืมห้ามาหนึ่งกลายเป็นสิบสี่ใช่ไหมคะส่วนห้าถูกยืมไปหนึ่งก็เหลือสี่นั่นเองอ่าคราวนี้สิบสี่ลบหกได้เท่าไหร่เอาหกไว้ในใจนับไปถึงสิบสี่ค่ะ อ่าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ได้แปดใส่แปดลงไปเลยค่ะ ต่อไปสี่หลักร้อยนะคะสี่ลบสามได้ไหมคะลบได้ใช่ไหมคะเนื่องจากสี่มีค่ามากกว่าสาม สี่ลบสามเหลือหนึ่งนั่นเองใส่หนึ่งลงไปเลยค่ะคำตอบของข้อนี้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ และโจทย์ข้อสุดท้ายของเราในวันนี้ข้อที่ห้าบอกว่าหนึ่งร้อยสี่ลบเก้าสิบแปดได้เท่ากับเท่าไรทำการแสดงวิธีทำเลยค่ะเสร็จแล้วเรามาลบที่หลักหน่วยกันก่อนนะคะสี่ลบแปดได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ดังนั้นสี่จึงต้องไปยืมหลัก สิบอ้าวคุณครู หลักสิบมีอยู่ศูนย์ไม่มีให้ยืมเลยทำยังไงเด็กชายสิบหลักสิบเนี่ยแหละก็เลยไปบอกว่างั้นเดี๋ยวฉันจะไปยืมหลักร้อยให้สิบก็ไปยืมหลักร้อยมาอีกหนึ่งค่ะเพื่อเมื่อยืมเพื่อนมาหนึ่งกับตัวเองที่มีศูนย์ก็กลายเป็นสิบนั่นเองค่ะเมื่อหนึ่งถูกยืมไปแล้วไม่มีเหลือแล้วก็ใส่ศูนย์ลงไปเลยนะคะคราวนี้อ่ะหลักสิบมีให้เพื่อนยืมแล้วใช่ไหมคะมีให้หลักหน่วยยืมแล้วก็ให้หลักหน่วยยืมไปอีกหนึ่งตัวเองก็เหลือเก้านะคะเมื่อหลักหลักหน่วยมีสี่อยู่เดิมใช่ไหมคะถูก ยืมเพื่อนมาอีกหนึ่งก็กลายเป็นสิบสี่นั่นเองค่ะคราวนี้สิบสี่ลบแปดได้เลยค่ะแปดไว้ในใจนับไปถึงสิบสี่ค่ะแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่เหลือหกใส่หกลงไปเลยค่ะ หลักสิบค่ะคราวนี้หลักสิบเมื่ออ่าตอนแรกตัวเองมีศูนย์ใช่ไหมคะไปยืมเข้ามาเป็นสิบแล้วก็ให้เพื่อนยืมออกไปอีกก็เหลือเก้า เก้าลบเก้าเหลือ ศูนย์ใส่ศูนย์ไหมคะไม่ใส่นะคะเนื่องจากเลขข้างหน้าของเราเนี่ยหลักร้อยเหลือเพียงศูนย์ไม่เหลือให้ลบแล้วใช่ไหมคะดังนั้นข้อนี้จึงตอบหกนั่นเองโอเคค่ะเมื่อเข้าใจแล้วเราลองไปทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ